สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูครับในวิชาภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนอ่านนะครับ อ่านในหนังสือภาษาพาทีในบทที่สี่นะครับ เรื่องอาหารดีมีสุข อ่านมาจนถึงหน้าที่ อ่านตั้งแต่หน้า หกสิบห้า นะครับ มาจนถึง มาจนถึงหน้า หน้า สี่สิบห้า นะครับ เอ้ย หน้า หน้า สี่สิบเจ็ด นะครับ มาจนถึงหน้า ห้าสิบหก นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ พวกวรรณยุกต์อักษรกลางสูงต่ำ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายอีกครั้งหนึ่ง เบื้องต้นให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องก่อนนะครับ ในบทที่สี่ หน้า สี่สิบเจ็ด ถึงหน้า ห้าสิบหก นะครับ นักเรียนอ่านไปล่วงหน้าเลยนะครับ วันนี้คุณครูจะให้พวกเราอ่านสองเล่ม อีกเล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่งจะเป็นเล่มอันนี้ครับ วรรณคดีครับ วรรณคดีลำนำ ให้นักเรียนอ่านในบทที่สองนะครับ หลังจากที่คุณครูให้อ่านไปบทที่หนึ่ง เอ หลังจากที่คุณครูให้อ่านในบทที่สองแล้ว เกี่ยวกับแม่ไก่อยู่ในตะกร้า เราก็จะได้รู้มาตราตัวสะกดใช่ไหมครับ แม่กอกา แม่กก แม่กง มีทุกมาตราเลยครับ วันนี้ก็ให้นักเรียนอ่านในวรรณคดีลำนำในบทที่สามนะครับ เรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อย เราก็จะรู้เรื่องว่ามันมีความเป็นมามายังไงนะครับ วรรณคดีลำนำเนี่ยเป็นคล้ายๆกับนิทานที่เขาแต่งขึ้นมาให้นักเรียนอ่านนะครับ แต่มีข้อคิดอยู่ในในเรื่องที่นักเรียนอ่านนะครับให้นักเรียนอ่านจนจบเลยนะครับ อ่านมาจนถึงหน้า หกสิบห้า เลยนะครับ จากหน้าที่ ห้าสิบ ไปจนถึงหน้า หกสิบห้า นะครับ วันนี้คุณครูจะให้พวกเราฝึกอ่านสองเล่ม วรรณคดีลำนำอ่านหน้า ห้าสิบ นะครับ ไปจนถึงหน้า หกสิบห้า ส่วนหนังสือภาษาพาทีอ่านในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด บทที่สี่ นะครับ อาหารดีชีวิตมีสุขในบทที่สี่ ไปจนถึงหน้าที่ หน้าที่ ห้าสิบหก นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนอ่านไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับวรรณยุกต์อักษรให้พวกเราเข้าใจเยอะขึ้น อ่า วันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านไปก่อนนะครับ ถ้านักเรียนอ่านเสร็จแล้ว อันไหนที่นักเรียนยังทำไม่เสร็จให้นักเรียนทำต่อเลยนะครับ วิชาก่อนๆที่นักเรียนยังทำไม่เสร็จนะครับ สำหรับภาษาไทยวันนี้มีแค่นี้นะครับ สั้นๆนะครับ